ปาเจโร่คันนี้ตอนออกป้ายแดงราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาดูราคาน้องตอนนี้กันค่ะว่าจะเหลือเท่าไหร่เจ้าคันนี้เลยค่ะ
กับ
Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที Two Wheel Drive น้องเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้น้องเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะเพื่อนๆ สภาพคือสวยมากเลยค่ะ น้องเป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะคะ คันนี้สวยเดิมสีเดิมทั้งคันเลยค่ะ
คะ
น้องไม่เคยเกิดอุบัติเหตุล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังได้โลโก้ Pajero Sport แบบนี้เลยค่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ค่ะ
Daytime Running Light สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคันนี้น้องมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยนะคะ
เพื่อน
พาเพื่อนๆไปชมภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้ข้างในน้องจะตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆภายในก็คือใหม่สะอาดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อน
แล้วเป็นเบาะหนังนะทำความสะอาดง่ายมากเจ้าของเดิมก็คือดูแลดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
มาก
โคตรใหม่เลยค่ะภายใน คันนี้เครื่องเสียงดีค่ะ
ใน
มีลำโพงหกใบเลยเพื่อนๆดูพวงมาลัยค่ะ
แล้ว
ใหม่มากค่ะ แล้วก็เป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะที่บังแดดฝั่งคนนั่งข้างๆ
คะ
มีกระจกให้นะคะ ตรงนี้เก็บแว่นได้ค่ะ ที่คนขับก็มีกระจกให้เช่นกันน้องเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะเพื่อนๆคันนี้น้องเป็นเกียร์ออโต้นะคะเพื่อนๆ
กัน เพื่อน
ใครๆก็ขับได้ค่ะระบบแอร์ออโต้ดิจิตอลนะคะ
ค่ะ
เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนคันนี้เลขไมล์เพียงแค่
คัน
หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะคันนี้น้องมาพร้อมกับปุ่ม
ค่ะ
Push Start นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกุญแจแบบ keyless อยู่ สอง ดอกอยู่ครบเลยค่ะโซนกลางตรงนี้ก็ใส่แก้วได้
ค่ะ
สอง ช่องค่ะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ปรับได้ แปด ทิศทางเลยค่ะ ไปชมภายในด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะด้านหลังสะอาดสะอ้านมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะเพื่อนๆครอบครัวใหญ่พากันไปเที่ยวเดินทางไกลได้สบายๆเลยค่ะ
ครอบ
ไม่อึดอัดเลยค่ะ เพดานก็สูงค่ะ มันโปร่งมากๆท่านไหนที่ชอบปาเจโร่แล้วก็กำลังมองหา
ท่าน
เอส ยู วี ขนาดใหญ่ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันใหม่มากๆเลยภายในเขาดีไซน์มาได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆส่วนตรงนี้ก็เป็นแอร์นะคะ
เลย เพื่อน
ห้องโดยสารด้านหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจุดไหนแอร์จะไม่ทั่วถึงนะคะ
ได้
ทั้งเบาะกลางแล้วก็เบาะหลังเนี่ยแอร์มีทุกจุดเลยค่ะเพื่อนๆครอบครัวใหญ่นั่งกันทั้ง
ครอบ
เจ็ด คนก็เย็นฉ่ำกันทั้งคันแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลยค่ะชมภายในกันแล้วมาชมห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
คันนี้เดิมๆแล้วก็ใหม่กริบเลยค่ะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ น็อตฝากระโปรงไม่มีถอดนะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยค่ะ ถ้าใครที่อยากได้รถสวยต้องมาร้านน้ำเปล่ารถสวยจริงๆค่ะ เพราะว่าทุกคันสวยทุกคันจริงๆค่ะ เพื่อนๆดูคันนี้ค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะเครื่องสะอาดสะอ้าน
ห้อง
เครื่องเดินนิ่มกริบเลยค่ะเพื่อนๆเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มเลยค่ะชมห้องเครื่องแล้วมาชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะข้างหลังกว้างเลยนะคะเบาะพับปรับอิสระได้ค่ะ
เครื่อง ค่ะ ค่ะ
น็อตประตูหลังไม่มีถอดนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบคันนี้อยากได้น้องไปเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะ
ท่าน
น้ำเปล่าจัดให้ราคาเบาๆเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทค่ะ แปดสิบสี่ งวดจบเลยท่านไหนอยู่เชียงใหม่นัดดูนัดทดลองขับได้นะคะ
ท่าน
ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดน้ำเปล่าก็มีบริการส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเลย ใครชอบน้องก็โทรมาที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ